สวัสดีครับ เรื่องการสร้างหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ยเอ่อจริง ๆ มันไม่ใช่แค่จัดห้องหาคนมาพูดนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องคิดเยอะ มีระบบพอสมควรเลย วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดู โดยอิงจากแนวทางของทางกทมด้วย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยเนี่ย ต้องมองว่าการฝึกอบรมมันคือการจัดการเรียนรู้เอ่อเพื่อให้คนพัฒนาครบทั้งความรู้หรือ knowledge ทักษะ skill แล้วก็ทัศนคติ attitude ที่เราเรียกย่อๆว่า เค เอส เอ นั่นแหละค่ะ
ครับ เค เอส เอ นี่คุ้นเคยกันดี แต่เหมือนเดี๋ยวนี้มีอะไรที่เอ่อลึกกว่านั้น
ใช่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยนะคะ ต้องการการวิเคราะห์ความจำเป็นก่อน หรือ ที เอ็น เอ Training Needs Analysis ต้องดูว่า เอ๊ะ เขาขาดอะไร มีนโยบายอะไรใหม่ ปัญหาหน้างานคืออะไร และที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ ยุคนี้คือต้องโยงกับสมรรถนะหรือ competency ที่ตำแหน่งนั้นๆ ต้องการจริง
อ๋อ สมรรถนะ
ๆ ค่ะ เพราะแค่รู้ มีทักษะ มีทัศนคติที่ดี บางทีมันไม่พอ ถ้าเอาไปใช้จริงในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ได้
ครับครับ
ก็เลยมีแนวคิดเรื่องสมรรถนะใหม่ๆ เข้ามา อย่างของกทม ก็จะมี สี่ ซี หนึ่ง ดี
สี่ ซี หนึ่ง ดี
ค่ะ คิดสร้างสรรค์ คิดเชิงวิพากษ์ สื่อสาร สร้างความร่วมมือ บวกกับความเข้าใจดิจิทัล หรืออย่าง เซเว่น ซี ที่เป็นสากล พวกนี้มันสะท้อนว่าเราอยากพัฒนาคนให้แบบรอบด้านมากขึ้น เอาไปใช้แก้ปัญหาได้จริงนะคะ
การเน้น competency แบบนี้น่าจะช่วยให้การอบรมมันเห็นผลมากขึ้นไหมครับ แบบว่าไม่ใช่แค่เข้าอบรมแล้วก็จบไป แต่พฤติกรรมเปลี่ยนงานดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นคือเป้าหมายหลักเลย แล้วถ้าถามถึงขั้นตอนสร้างหลักสูตรแบบจริง ๆ จัง ๆ นะคะ ถ้าให้สรุปง่าย ๆ มันจะมีอยู่ สาม เฟสหลักๆ
ครับ เฟสไหนบ้างครับ
เฟสแรกคือทำความเข้าใจเลยค่ะ ต้องเข้าใจความต้องการจริง ๆ วิเคราะห์ ที เอ็น เอ กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนมากๆ เฟสสองคือสร้างสรรค์วิธีการเรียนรู้ที่มันตอบโจทย์ ออกแบบเนื้อหาเลือกเทคนิคการสอน และเฟสสามคือทำให้มั่นใจว่ามันได้ผลจริง คือเอาไปใช้ประเมินผลแล้วก็ปรับปรุง
อืม เข้าใจครับ
ถ้าเราข้ามเฟสแรกไปทำเฟสสองเลย แบบว่าอยากรีบออกแบบเร็วๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ค่ะ เสียเวลาเสียทรัพยากรไปเปล่าๆ
ชัดเจนครับ แล้วที่กทมมีแนวทางการออกแบบอยู่สองแบบหลักๆ อันนี้มันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติครับ
อ๋อค่ะ มันต่างกันที่จุดประสงค์กับจังหวะเวลาค่ะ แบบแรกเขาเรียกว่า Training Roadmap หรือ ที อาร์ เอ็ม
ที อาร์ เอ็ม
ใช่ค่ะ อันนี้จะมองไปข้างหน้าเลย คือสร้างหลักสูตรตามเส้นทางความก้าวหน้าของสายอาชีพ หรือ Career Path เป็นการเตรียมคนก่อนที่จะต้องการใช้งานจริงแบบเร่งด่วนนะคะ
อ๋อ เป็นการวางแผนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ เน้นพัฒนาสมรรถนะเฉพาะตำแหน่งหรือ Specific Functional Competency คือเป็นทักษะความรู้ที่แบบขาดไม่ได้เลยสำหรับตำแหน่งนั้นๆ เช่น โปรแกรมเฉพาะทางสำหรับบัญชี หรือเทคนิคการขายอะไรแบบนี้ แล้วก็จะให้คนในสายงานนั้นๆ มาช่วยกันออกแบบด้วยนะคะ
อืม ดีเลยครับ ให้คนหน้างานมาช่วยคิด
ส่วนแบบที่สองอันนี้จะเป็นการสร้างตามความจำเป็นเฉพาะหน้าเลยค่ะ อาจจะมาจากแผนงาน มีนโยบายใหม่ มีการเปลี่ยนแปลง หรือมีปัญหาที่ต้องแก้เร่งด่วนณตอนนั้น
ครับ
หลักสูตรแบบนี้ก็จะเน้นแก้ปัญหา หรือตอบสนองภารกิจนั้นๆ โดยตรง อาจจะเกี่ยวกับคนหลายตำแหน่งที่ต้องมาทำงานร่วมกัน
พอเห็นภาพความต่างแล้วครับ แบบหนึ่งเตรียมพร้อม อีกแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทีนี้พอจะลงมือเขียนหลักสูตรจริง ๆ แล้วเนี่ยครับ อะไรคือองค์ประกอบที่แบบว่าสำคัญมากๆ หรือเป็นจุดที่เออพลาดกันบ่อยๆครับ
มีหลายส่วนนะคะ แต่ถ้าให้เน้นจุดที่แบบมีผลมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลย วัตถุประสงค์ค่ะ ต้องชัดเจนมากๆ วัดผลได้แล้วก็เขียนในเชิงพฤติกรรม
เชิงพฤติกรรม
ใช่ค่ะ คือบอกได้ว่าจบไปแล้วเนี่ยอยากให้ผู้เรียนทำอะไรได้ ไม่ใช่แค่รู้อะไร อาจจะใช้หลักง่ายๆ ช่วยคิดก็ได้ค่ะ เช่น จำ ใจ ใช้ วิสังประ
จำใจใช้วิสังประ
ค่ะ จำคือจำได้อธิบายได้ ใจคือเข้าใจใช้ ใช้คือเอาไปใช้แก้ปัญหาได้ วิสังประคือวิเคราะห์ สังเคราะห์ประเมินต่อยอดได้ เราจะได้กำหนดชัดๆ ไปเลยว่าอยากให้เขาไปถึงระดับไหน
อ๋อ ดีอะครับทำให้เป้าหมายมันจับต้องได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ถัดมาก็คือ วิธีการหรือเทคนิคการฝึกอบรม อันนี้ก็สำคัญมาก ต้องหลากหลาย
ไม่ใช่มีแต่เลคเชอร์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใจเลยค่ะ ไม่ใช่บรรยายอย่างเดียว แนวคิด เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ที่บอกว่าคนเรียนรู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากลงมือทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากคนอื่น แล้วแค่ สิบเปอร์เซ็นต์จากห้องเรียนเนี่ย มันบอกเราชัดเลยว่าควรเน้นให้ได้ปฏิบัติจริง แลกเปลี่ยนกันใช้กรณีศึกษาทำเวิร์กช็อปอะไรพวกนี้
จริงครับ ผู้ใหญ่น่าจะเรียนรู้จากการลงมือทำได้ดีกว่า
ที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เรื่องโครงสร้างกับระยะเวลาก็ต้องสมดุลกัน ลดบรรยายลง เพิ่มกิจกรรมกลุ่มเวิร์กช็อปมากขึ้น อาจจะมีออนไลน์เข้ามาผสมผสานด้วยก็ได้นะคะ ให้มันยืดหยุ่น
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการประเมินผล อันนี้ต้องพยายามก้าวข้ามการวัดแค่ output แบบว่าเอ่อเข้าเรียนครบไหม สอบได้คะแนนเท่าไหร่
ครับ อันนั้นเหมือนวัดแค่ว่าเข้าเรียน
ใช่ค่ะ ต้องไปวัดที่ outcome คือผลลัพธ์จริง ๆ ที่เกิดขึ้น เช่น อบรมไปแล้ว พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปไหม การทำงานดีขึ้นจริงหรือเปล่า มันส่งผลกระทบอะไรกับองค์กรบ้าง
อืม อันนี้คือตัวชี้วัดความสำเร็จจริง
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละคือการวัดว่าการลงทุนฝึกอบรมมันคุ้มค่าไหม
ๆ ชัดเจนมากเลยครับ สรุปก็คือการออกแบบหลักสูตรที่ดีเนี่ยต้องมองเป็นระบบจริง ๆ นะครับ เริ่มตั้งแต่เข้าใจความต้องการ สมรรถนะที่ต้องมี กำหนดเป้าหมายที่วัดได้เชิงพฤติกรรม หรือวิธีที่เหมาะกับการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ แล้วก็วัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง
ถูกต้องเลยค่ะ เพื่อให้การพัฒนาคนมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ผลงานที่ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยากฝากให้ลองคิดต่อนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ หลักการออกแบบการเรียนรู้แบบเป็นระบบแบบนี้เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้กับการเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ ของตัวเราเองได้ยังไงบ้าง หรือแม้กระทั่งเวลาเราจะอธิบายเรื่องยากๆให้คนอื่นฟังเนี่ย จะทำยังไงให้เขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองเอาไปคิดดูได้นะคะ